ครับเพชรจักรจันทร์ชอห้าพยัคฆ์ครับ
วันนี้มาแทนเสือขาวนะแต่เราก็ซ้อมอยู่สอสมายอยู่แล้วนี่
ครับ
มีอะไรเสียบได้ตลอดเวลา วันนี้เจอกับแสนเอกนี่เคยชกกับเขาไหม
เคยครับ
กี่ครั้งอะ
สองครับ
เป็นไง
ผัดแพ้ชนะ
เราก็เจ้าเจ้ากันมา วันนี้ปรับเป็นน้ำหนักเป็นร้อยยี่สิบสี่ปอนด์เมื่อเช้าเรามาเท่าไหร่
มาร้อยยี่สิบสามร้อยยี่สิบสามจุดแปด
เคยชกไหมร้อยยี่สิบสี่เนี่ยไม่เคยมั้ง
ไม่เคย
ใหญ่นะล่าสุดเราชกร้อยเท่าไหร่
ใหญ่มาก เอ่อร้อยยี่สิบสาม
ที่ไหนที่
อยู่ไอ้
ดอนเมือง
ลพบุรี
ลพบุรีอ๋อที่ไปวันนั้นนะนะอ่ะเราเป็นมวยฝีมือ และแสนเอกเขายังไง
แสนเอกมวยฝีมือ
ฝีมือได้ฝีมือได้เราเราคิดว่าแสนเอกมันสูงกว่าเราไหม
เตี้ยกว่า
เตี้ยกว่าเราสูงกว่านะเราสูงเท่าไหร่เอา
ร้อยเจ็ดสิบสอง
น้ำหนักปล่อย
ปล่อยก็เจ็ดอ่าห้าสิบเจ็ด
ๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบ
ผลงานล่าสุดเป็นไง
อ่าชนะฤทธิเดช
ชนะมากี่ไฟต์ติดแล้วเนี่ย
ถ้านับรวมก็
หกได้ไหม
ถ้าหกไฟต์ครับผม
หกไฟต์นะเราชกมวยมาถึงสองร้อยไหมเนี่ย
หกไฟต์ติด
น่าจะเกินไหม
หกสิบครับ
หกสิบนะ <laughs> เอาฝากแฟนข่าวเชียร์หน่อยวันนี้
ก็ฝากแฟนคลับทุกคนเชียร์ด้วยครับคืนนี้เต็มที่ครับ
เต็มที่นะโอเคขอโชคดีครับ
สวัสดีครับแสนเอกหนุ่มบางกะดีครับ
วันนี้เราชกเป็นคู่เอกนะ
ครับใช่ครับ
วันนี้เจอแหม่เจอมวยแทนเจอเพชรจักรจันทร์เราเคยชกเขามาสองไฟต์นะ
ครับเคยแล้วครับ
ก็เจ้าเจ้ากันอยู่
ใช่ครับ
วันนี้ร้อยปรับมาร้อยยี่สิบสี่
ใช่ครับร้อยยี่สิบสี่ครับ
ร้อยยี่สิบสี่เราเคยชกไหม
ก็เคยอยู่ครับเคยหลายไฟต์อยู่ครับ
เคยอยู่นะ เวทนี้โอเคไหมได้ไหม
ก็ก็โอเคครับ
น้ำหนักว่าเช้ามาเกินเท่าไหร่
เกินศูนย์จุดเจ็ดครับ
ก็ผ่านฉลุยนะซ้อมอยู่ที่จังหวัด
ครับผ่านแล้วครับ บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์ซ้อมมากี่วันได้
เอ่อยี่สิบวันได้ครับ
มันต้องเปลี่ยนแผนไม่ได้ปกติต้องชกกับเสือขาวนะมาชกกับ
ครับใช่ครับ
ต้องมาเปลี่ยนเกมเปลี่ยนรูปแบบใหม่นะ
ครับ
ก็เดี๋ยวค่อยๆแก้ไปทีละยกทีละยกอะนะ
ครับโอเคไป
เราสูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยหกสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
ไปห้าสิบเก้ากิโลครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่
สิบเก้าปีครับ
ชกมวยมารวมๆเท่าไหร่ละ
ก็เป็นร้อยแล้วครับ
เป็นร้อยนะเราเป็นมวยประเภทยังไง
ก็เป็นร้อยแล้วครับ ก็ฝีมือครับ
ฝีมือคู่ต่อสู้เห็นเขาคล้ายๆกันมั้ง
ครับ <laughs> ประมาณนั้นนะครับแต่เขาเดินครับเป็นเดิน
ประมาณคล้ายๆกันนะ จะเพชรจักรจันทร์มันน่าจะลอยกว่าไหม
ร้อยกว่าครับร้อยกว่าสูงกว่า
ลอยกว่านะ ผลงานล่าสุดเป็นไง
ก็แพ้คะแนนขุนพลเอิร์ธครับ
ที่
ลพบุรีครับ
บุรีแล้วก็ก่อนหน้านั้นสองไฟต์เป็นไง
ก็ชนะขุนพลเอิร์ธแล้วก็มาแพ้เพชรจักรจันทร์มาครับ
เขาจะแพ้สองไฟต์ชนะหนึ่งนะ
ครับครับ
เวทนี้ไม่มีปัญหาสบายสบายอ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
ครับไม่มี บุรีรัมย์ครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์นะวันนี้
ก็ฝากชาวบุรีรัมย์ช่วยเชียร์แสนเอกดูมางกะดีด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายโชคดีครับ
ขอบคุณครับ